ของเราทั้ง 3 คน 21 กุมภาพันธ์นี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอเสียงกรี๊ดให้กับสาวสวยคนแรกของเรา ผิวขาวสวยหุ่นเป๊ะเกรซกาญจน์เกล้าค่ะแฟนคลับเดอะสตาร์หนุ่มหล่อเท่โตโน่เดอะชั่วโมงนี้ ต้องหนุ่มคนนี้ใสมากหนุ่มหน้าใสมาริโอค่ะ อ่าเรียนเชิญทั้งสามคนนั่งเลยค่ะ อ่า ขออนุญาตเอ่อพี่ๆตากล้องด้านล่างนิดนึงนะคะขออนุญาตนั่งไขว่ห้างเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวกล้องล่างจะออกอีกตัวหนึ่งเอาล่ะถามความรู้สึกก่อนค่ะ การเอ่อมาได้ร่วมงานกับไวตามิลค์แต่ละคนรู้สึกยังไงบ้างคะอ่ะ lady first ก่อนก็ได้
เกส เกสก่อนเลยครับ
เริ่มเกรซก่อนนะคะก็ก่อนอื่นต้องต้องมันมันมากกว่าคำขอบคุณนะคะเพราะว่าเกรซเองเนี่ยเออเป็นเป็นได้รับเกียรติเป็นพรีเซนเตอร์เป็น brand ambassador ให้กับไวตามิลค์แต่ว่าเป็นในส่วนของ low sugar มาปีหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็รู้สึกดีใจเพราะเราเนี่ยเป็นคนที่ดื่มจริง
ค่ะ ค่ะ
ๆ คือก็ไม่รู้ว่าเขาไปทราบมาจากไหนว่าเราเนี่ยดื่มจริงๆนึกออกปะคะว่าดื่มมาจริง
ค่ะ
ๆตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
ๆ คือเกรซว่าทุกคนเนี่ยไม่มีใครที่ไม่มีทางที่จะไม่รู้จักไวตามิลค์แน่นอน
อ่ะถูก ใช
ใช่เพราะไวตามิล
่
เออเจอแมลงสาบแล้วครับ คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยบ้านผมขายของชำครับ
ค่ะ
คุณแม่ขายของชำแล้วก็จะมีพวกเครื่องดื่มนะครับแล้วก็
เคยขโมยไวตามิลค์ในตู้คุณแม่มากินไหมคะ
ไม่ไม่ต้องขโมยครับขอดีๆก็ได้
ค่ะ
ครับก็คือเราก็จะดื่มไวตามิลค์เพราะว่าเราก็ออกกำลังกายอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับเมื่อก่อนเรา
อืม ค่ะ
ชกมวยเราก็ไวตามิลค์ก็ช่วยให้เราเออสดชื่นหรือว่ามีกำลังขึ้นมาได้นะครับ
ค่ะ อืมเชื่อว่าคุณชกมวยเพราะว่าค่ายมวยคุณมาด้วยเห็นปะในค่ายมวยชูป้ายหน่อยค่ายมวย
ครับ อันนี้คือเด็กในสังกัดผมครับ
อ๋อ เป็นนักมวยหรือว่ากระสอบทราย
ก็แล้วแต่อารมณ์ครับ
เอ๊ะ
ครับ
อ่าวันหนึ่งตัวเองได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของไวตามิลค์รู้สึกยังไงบ้างคะโตโน่
เออรู้สึกดีใจมากครับ พอพอรู้ว่าไวตามิลค์ติดต่อมา เพราะว่า
ค่ะ
ตัวเราเองเราเราไม่เคยคิดนะครับ ว่าจะได้มามีโอกาสมามาเป็นพรีเซนเตอร์ของไวตามิลค์นะครับแล้วยิ่งมารู้ว่าเอ่อได้มาเป็นร่วมกับมาริโอแล้วก็เกรซผมก็ดีใจแล้วก็เป็นเป็นเกียรติกับตัวผมเองมากๆ
อืม ค่ะ อืม
ยังไงก็ขอบคุณไวตามิลค์มากๆนะครับ ที่ให้โอกาสผมครับ
ค่ะ อ่าโตโน่พูดถึงการร่วมงานครั้งแรกกันก่อนสามคนที่เพิ่งจะร่วมงานกันครั้งแรกใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ครับ
อ่าโตโน่รู้สึกไงบ้างที่อยู่มาร่วมงานกันสามคนนี้
ใช่ครับ ก็ดีใจครับ เพราะว่าอย่างเกรซเนี่ยผมก็ได้รู้จักแกรนก่อนนะครับอืมแล้วก็ได้มาร่วมงานกับเกรซด้วยก็
ค่ะ
ก็รู้สึกคือผมไม่ไม่เคยคิดครับว่าจะได้มาเจอพวกเขาตัวเป็นๆนะครับ
ค่ะ
<laughs> นะครับยังไงคือดีใจมากครับครับเกรซก็สวยมากแล้วมาริโอเนี่ย
ค่ะ อ่า
ผมก็ ดู <laughs> ดูผลงานของของเขามาตั้งแต่ผมยังอยู่ที่
ขอบคุณครับพี่
ขอนแก่นนะครับอืมซึ่งก็ดีใจมากๆครับที่ได้มาเจอมาริโอขอจับ
อ๋อ
ดีใจเหมือนกันครับพี่ครับ
มือหน่อยได้ไหมครับโอ้
เอ๊ะขอจับมือมาริโอไม่ขอจับมือเกรซว่ะ เขินเพราะว่าเกรซสวย
อ่า
เกรซค่ะแล้วเกรซ
อาจจะมีอะไรแถวนี้ลอยออกมานะคะ
เคยไม่ก็ไม่เคยร่วมงานกันอยู่แล้ว รู้สึกไงบ้างมีรู้จักกันเป็นการส่วนตัวมาก่อนไหมคะ
ไม่เคยค่ะเคยแต่ได้ยินผลงาน ไม่ค่ะก็เพิ่งมาเคยเจอกันวันที่ถ่ายโฆษณาค่ะ ก็รู้แต่ว่าเขาเล่นละครกับน้องสาวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละแล้วก็ก็รู้แต่ว่ารู้รู้จักแต่ชื่อค่ะ
ค่ะ อ่าฮะ
ยังไม่เคยแบบ ยังไม่เคยเจอไม่เคยเจอตัวเป็นๆยังไม่เคยเจอตัวเป็นๆเอาล่ะ
ดูท่าทางเขาก็ไม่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 ค่อยไม่ค่อยอยากรู้จักผมเท่าไหร่หรอกครับจริงๆแล้ว
ทำไมอ่ะ เคยมีแอบถามเกรนอ่าแกรนเพราะว่าโตโน่เป็นยังไงอ่ะ เป็นคนยังไงเคยถามไหมคะ
ไม่หรอกค่ะเพราะแกก็ดูรายการเดอะสตาร์อยู่แล้ว ก็น้องสาวแล้วก็เป็นเป็นเป็นหนึ่งในเดอะสตาร์เนี่ยก็จะดูตลอดก็ได้ได้ได้ก็ได้มีโอกาสได้เห็นเขาทางทีวีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
ตอนประกวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ดูดูเป็นคนดีไหมครับ
ดูเป็นค่ะ ก็แต่ก็เป็นไงแต่ก็เป็น
ดู ดูเป็นแต่ไม่รู้ว่าเป็นคนดีไหม
ก็เป็นไงก็เป็นค่ะไม่งั้นแฟนคลับจะเยอะขนาดนี้เหรอ
เขามีซุกซนไหมเขาซุกซนไหมตอนแบบถ่ายทำโฆษณาโตโน่อะ
เขาสมบทสมบาทสมจริงสมจังมากอ่ะ
ค่ะ
ครับ
จริง ๆ ถ้าสมมติว่า
ออกแรงเยอะมากเลยครับพี่โน่เนี่ย
ใช่ออกแรงเยอะมากค่ะจริงๆ
พลังเยอะ
ใช่ค่ะคือมัน
พูดคำเดียวเลยพูดว่าอะไรนะในในโฆษณา
ยัง
ยังยังเสียงแบบนี้ด้วย
แต่ต้องต้อง ต้องต้องไปติดตามชมวันที่โฆษณาออกนะคะ
อ่า
ต้องรอติดตามชมว่า
ใช่ครับ
การสมบทสมบทบาทของโตโน่ครั้งนี้เป็นยังไง
ค่ะ
ไม่ก็คือว่าเขาเลือกมาเนี่ย
อ่า
โอ้ก็หล่ออยู่แล้วไงเฟซก็สวยคือเขา
โอ้หายหล่อหาย
เฮ้ยพี่ก็หล่อ
เขาเขาต้องการแปลกๆบ้าง
หล่อ
มาจะบ้าเหรอ
เขาเอาคุณมาว่าคุณพลังเยอะคุณรู้เปล่า
เออ
อ่ามาถึงมาริโอบ้างอันนี้ก็ผ่านงานพรีเซนเตอร์มาหลายตัวมากเป็นครั้งแรกที่ร่วมงานกับ
ครับ ครับผม
3 คนเหงื่อตก <laughs> อ่ามาถึงโตโน่บ้างโตโน่รับบทบาทยังไงในในหนัง teaser ตัวนี้คะ
เออผมไม่ต้องสมบุกสมบันแบบโอ้แล้วก็เกรซครับ ผมแค่ไปยืนหล่อๆแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็ให้
ค่ะ
ทีมงานเขาถ่ายผม
เขาต้องต่อให้มาริโอขึ้นสลิงไปก่อนแล้วคุณยืนหล่อๆใช่ไหม
ครับ ไม่ ไม่ใช่ครับ คือว่าผมในในเรื่องเนี่ยผมเป็นประมาณคนที่แบบหมดแรงครับ
ค่ะ
ไม่ไม่มีกำลังอ่อนแอ แล้วโอ้กับเฟสเนี่ยต้องไปต่อสู้
อืม ค่ะ
ไปเอาไวตามิลค์เนี่ยมาเติมพลังให้ผม
อ่า
ครับ เพราะว่าผมจะได้อยู่กับแฟนคลับไปนานๆ
ปากหวานอย่างนี้ไม่เล่าแหมคุณประทับใจฉากไหนมากที่สุด
เออชอบฉากฉากที่ตัวเองหมดแรงครับ เดี๋ยวมันจะมีฉากที่เหมือนกับทีมงานเขาถามว่ามาริโอกับเกรซเนี่ยเออเราทั้งสามคนพร้อมที่จะไปให้ความสุขกับคนดูหรือยัง
ค่ะ
ใช่ครับ
อืม
ครับ แต่ว่าตัวเราไม่พร้อมแล้วเราก็ต้องเล่นกับกล้องครับ
ค่ะอ่าชอบฉากไหนมากที่สุด
ครับเดี๋ยวรอดูครับ
เอาล่ะ พูดกันมาเยอะแยะแล้วสำหรับเรื่องของการถ่ายทำเรามาดูเบื้องหลังแต่ละคนเนี่ยเขาทุ่มเทกับงานชิ้นนี้ขนาด.